แดดฮ้อนแดดฮ้อนขนาดเลยทุกคนแดดฮ้อนโมเมนต์อุปสรรคเพราะว่าเกี่ยวเข่าเอาฮันฮ้อนกว่านี่ สบายทุกคนสบายดีสิท,ทุกคนเด้อยินดีตอนหับเข้าเศร้อย่างไรน้อยสาวแล้วนี่ทุกคนสบายดีตอนเศร้าเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าห่าทุกคนมื้อนี้จะมาใส่บาตเป็นวันที่สิบห้า มันซุกใส่บาทบุญท่าหลวงนะคุออกมาตั้งแต่เจ้ามงเลยตัวหกโมงป้าทุกคนยังโว่หอดวันนี้ปกติหันขันโถลดติหันประมาณสี่นาทีกับหอดแล้วใกล้ๆน่คุนแต่ว่ารถดติดเอาแท้ว่าเดี๋ยวจะ่ายบรรยากาศ้ะคุเบื่อข้างล่างองบรรยากาศตอนไปก่าวจะไปหอดบุญท่าหลวงนี่บุญมันเรื่องง่ายเลยเตรียมขันขนมมันอยู่หลังรถนะทุกคนนี่ใส่ไข่พรม ใส่ไข่แล้วก็ใส่ใจพร้อมโอ้มีกาแฟพร้อมไหมตัวมาต้มไข่มาต้มไข่บรรยากาศทั้งหลังรถแบบตู้ตู้ได้ตู้ตไปทีละหน่อยเลยเ <mm> จ้าเตีย้ยมันยังอยู่ <mm> อ่ะถ้า <mm> งนเราชวนพนนอนอยู่ตรงกลางพน <mm> อยากมานำอยู่แต่ว่า <mm> บุ้งวันจะไวายยา้ใส่ยติเพม่อนเฮาคนนะุณ่ะเจ้าเตีย้ยนี่ <mm> พนเคยเฮาหูบา แบบเพิ่นนุ่งผ้านะแล้วเพิ่นเฮานะบูมารสีเหลืองที่บาคอนซูมติเอามา,มาเ,เ,ามอเอามานี่ยย่านแบบว่าอยากคืดภาพเลยเฮาอยู่วายูาวายเซาแหละว้าวเอาเกียร์เบรกล่ะรุ่นเก่าว <c oughs> ันศุกร์ยอดเยี่ยมอว่าเด้ <c oughs> อร <c oughs> ุ่นนำกันนะทุกควรวันศุฮอดประมาณจักโมงตอนนี้หกโมงสัหกหกละป้ากินไปนเซา,าหกนาะทีได้ออกมานี่พี่ลึกหลายได้ตูด เธอละแมตสองแมตท,ทุกคนอนอี่ไปฮอดเนี่ยก็ยังบูฮู้สิมีบอลจอดบูมีรั้างแรกเนาเคยมาแต่มาบุญไสบาดบุญท่าหลวงนี่ก็จะเป็นั้างแรกเลยสอเอ็ดปีมาั้างแรกไอตูวยังบูเคยเห็นปะไอตูวเฮงสามสิบสองปีเลยสามสิบสอง้างแรกถือว่าเฮาดินได้มาไวเกอนเอ้ยว้าวสมเซย <c oughs> ดีใจ พีขข่ขับรถขับรถับารถแต่ว่าไปดบุ้งเป้าไว้ตูแข่งกัน <c oughs> สัดบุงเป้ามื้อนี้เขาจะอันนั้นพ่อพี่บุญหลังจากที่ใส่บาทแล้วสิมาด่วนกับเอื้อ <c oughs> ยใส่บาทโอ้โแมนด่วนกับเอื้อยสัดบุงเป้าเอาคนละซาวพันเด้อซาวพันจะได้สามเถอะ <c oughs> อันนั้นเจ็ดพันในตูเมื่อคืนนี่แม่เจ็ดพัน 7, สามลูกเจ็ดพันแล้ววันนี้คั้นสมมูนท้าสัตว์โบได้คันจะให้ลุดนให้สามลูกสามเทือหันโซ่สาวพันปกติมันต้องโซเอตส์สามเทือเป็นเก้าลูกกนแมนเก้าลูกค่ะแหละเก้าลูกสาวพันกีบคันท้าสัตว์โบได้คันาสัตว์ได้ควรเจ้าโซเอด็ด <c oughs> หัวเทือหนึ่งเจ็ดพันปกติมือนี้ต้องไปกู้เขา่าเลย แต่ว่าเขาหนีมาใส่บาทนะคุณมาเอาบุญก่อนให้โ่อกับเมย์เพื่อนันนั้นถ้าใส่บาทแล้วแล้วเขากับเมือกูเข่าต่อเลยรู้สึกแปลกตาบอกเขาหนุมสุดแบบนี้สิ่นอยู่ลูเงทางเขาเดเขาเกิดนี่ทุกคนแมนตอนนี้แม่เราได้ไปจอดรถถ้าก็ได้จอดรถจอดรถแล้วก็ออกมาได้ยางไปทุกคนเลยรถเต็ม เดือยเปิดอาสายุให้เขาทายบรรยากาศแต่แต่เราก็ต้องนแ คนปิดเนาะคนอาจจะเปิดแต่อตอนกลางคืนบูนนะบสั่งกับใกล้จะอันนั้นป้าทั้งคนคนเต็มอันตั้งแต่ทางเข้าขพี่เนาะภาษาเติร์กพูดอะไปเด็กวิ้ยสายใหม่สายไหมแค่ว่อง <c oughs> อาทุกคนเขานั่งบ่ถือบอลแล้วด <c oughs> ดแดดแห้งตาบุเป็นหยังขนาดแดดแห้งก็นี่ยังสูมาแล้วเกียเยยเ่ยวเข่านะคนแดดซ้ำนี้บุย่านเลยตัวเนาะเกี่ยวเข่าเขายังสูมานแหละขนมเขาก็คือยังวันไอซ์ไซต์ติมอันนี้ก่อนทุกคนเบิ่งเอฟเขา่า <c oughs> เอฟเข่า, <c oughs> าจใจเป็นตัวอุ่นขนาดเลยเอฟเข่านี่ สำหรับปีนี้นเพิ่นจะบอดได้อัน,นบินพระบาทยางมาทนอนยางมีมบาทอจะได้างาใส่บาทเอาแต่ละปีหันเห็นที่เพิ่นพาลงหันกูบาเพื่อจะบินพระบาทยางแล้วเขากรนังใสปีนี้เพิ่นตั้งบาทไว้คนบเบื่อทางหลังอ้อมไปเลยคนน้อยาย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กคนบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบคึกคืนขนาดเลยคนหลายขนาดเลยทุกคนปีแรกที่มาก็จะตื่นเต้นหน,หนิดนึงพูดนอยู่แถวในแถววันใกล้พระธาตุหลวงพุกธมีแต่ว่าเขา่ได้ยังเข้าไป <S <S คิวหลายขนาดนี่ทุกคน แดดฮ้อนขนาดเลยคนแดดฮ้อนโมเมนต์อุปสรรคเพราะว่าเกี่ยวเข่าฮ้อนฮ้อนกว่านี่ เข้าือวตอนนี้ทางครอบคัวการทำบุญก่อสรางเป็นทีอ่อยต่อไปจะเป็นอูกหลานของชิมาทายเจ้าแหละวิวแถวนี้ก็สวยงามวิวอุ้ยเนี้เป็นี่ามวิวเอ่อรมา้งนีองตอนี่ก็รรทางสายบุญอยาก้างอ้ยละสุดตรงนี้เีนีใส่ไปเลยชิอนี้ เข้าได้ไล่สองข้างนเนือว่า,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 าวัากตีอา,าทักบานสายภาพรวมหรือว่าใายผาพตัวตัวรหลักบรรดาบางคนว่าจุบไนกันาะกรรมการอยู่ทั้งข้างี่แหละพอมอีเขาือว่าผู้ใดได้ทำทานแจกวานเนาะอว่ามงสงงในชีวิตเกาทัเครื่องอาสงการสงใจทุาานนอกคนในัน ตอนนี้เนาะขออนุอมโมทนาอีกเจนงึงถึงสี่นงเจอสารเล่าที่ ดินทางมา่อบาุนนนมาสการประกาศดวงยังประกาใส่บาตแล้วทางคณะเนี่ยเป็นกดรมีการแก้ศึกการแก้่มเด้อให้นางยูบอนเก่าเป็นให้นางยูบอนเก่าเด้อให้นางยูบอนเก่าบ่ให้เปล่าไปทางไหนเชื่อให้สิทันสัมพันธ์เรบไล่กันเราเอิดีตสงคนบนขอบเขาที่จะได้วาบุญนับกานเรว่าบุญกัน แต่ถือว่าโอกาสดีขอ,องปีของเราพอดมาถึงแนวสัตห,บบาาตหบีบอ่ะปลากตงโฆษนามาแล้วค่ะทิบททีสได้งามมาไ้เออไว้ท่านไปใส้เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสั้นสำคัญเป็น,นการรับเพื่อความด้วยเฉพาะแบรนด์นา เจ้าเจ้าเียมันิงไมมดน่ดดเยอันนั้นเลยเตรียมตกลับบ้านแลวกลวกนักนกน่นี่วเข้าไปหยาดน้าอยู่ในนะทุกคนหอย่างบรรกาศอิ่มบุญอิ่มใจขนาดเลยทุกนอิ่มบอิ่มใจขนาดเลยเลยเมื่อนี้ โอเคท, okay, ทุกคนหลังจากที่เฮาใส่บาทเรียบร้อยเฮาก็จะพากันมาหยาดน้ำนุกคนเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณที่เพื่อนได้ล่วงลับไปแล้วละกะมาแอบขอพรน,น้อยนึงนุกคนสำหรับม้มนก้ก็ถือว่าอิ่มบุตรอิ่มใจขนาดเลยตื่นเต้นเพราะว่าเท่อนี้ก็จะเป็นขั้งแรกที่เฮาเคยมาใส่บาทปุนท่าหลวงละกะจะเห็นคนมาใส่บาทหลายแบบนี้นะจะเป็นขั้งแรกเลย สำหรับมือน,นี้กัมีความสุขสุดๆเลยได้เอาบุญมาฝากพีเอฟพร้อมขอให้พีเอฟมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ลำรวยร่ลำรว,วยเดอ้อมาทุกคนเขาจะมาด่วนกับเอื้อสอชคนคนละ3บาทเราหายจีได้หลายนะทุกคนคนละสามพันจีบมาด่วนกับเอืเ้อเบิรงค่อยๆวหยืนน้ำข้องกันเลยนะ